วันนี้นะครับเราได้ของเล่นมาใหม่นะครับ เดี๋ยวเราจะมีไลฟ์สด ไอ จี นะครับ อวดของอวดของ <laughs> มาครับ
ลมเอ่ยลมเจ้าผ่านพา พาเธอมาให้เจอฉัน คน เจ้าขา พัดพาเธอมา ได้ไหม
ว่าถ้าปิดจะโอเคกว่า <laughs> เพราะเสียงมันดังเกินเนี่ย โอเค แอบอายอยู่เหมือนกันนะเนี่ย ผมเมื่อเมื่อเอ่อเมื่อวานนะครับ พอดีได้ นึกถึงเพลงเพลงหนึ่ง
รู้เราเป็นเพื่อนกัน แต่ฉันนั้นคิดไปไกล ไม่อยากเป็นเพื่อนเธอ
<laughs> จบแล้วนะครับ โอ้ยเขินเขินครับ ก็